จำพรรษาในอาวาสสองแห่ง ดูกรอุปนนท์ข่าวว่าเธอถวายปฏิญาณแก่พระเจ้าประเสนทิโกศลว่า จะอยู่จำพรรษาแล้วทำให้คลาดจริงหรือ จริงพระพุทธเจ้าข้า ดูกรโมฆบุรุษเธอถวายปฏิญาณแก่พระเจ้าประเสนทิโกศลว่า จะจำพรรษา ไฉนจึงได้ทำให้คลาดเสียเล่า เราติเตียนการพูดเท็จ สรรเสริญกิริยาที่เว้นจากการพูดเท็จโดยอเนกปริยายแล้วมิใช่หรือ การกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส แปดร้อยห้าสิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นพบอาวาสสองแห่งมีจีวรมาก ในระหว่างทางจึงคิดอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ เราจะพึงจำพรรษาในอาวาสสองแห่งนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นจีวรเป็นอันมากก็จักบังเกิดแก่เราดังนี้ เธอจึงจำพรรษาในอาวาสสองแห่งนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏ และเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ ปฏิญาณจำพรรษาต้น แปดร้อยห้าสิบสาม ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหาร ถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหาร จัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณ เธอไม่มีกิจจำเป็นหลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏ และเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยห้าสิบสี่ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหารถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหารจัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณ เธอมีกิจจำเป็นหลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏ และเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยห้าสิบห้า ดูกรภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหารถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหาร จัดหาเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณเธอพักอยู่ สองถึงสาม วันไม่มีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย ดูกรภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏและเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยห้าสิบหก ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่า จะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหารถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหารจัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณ เธอพักอยู่ สองถึงสาม วันมีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย ดูกรภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏและเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่า จะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหารถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหาร จัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้ กวาดบริเวณ เธอพักอยู่ สองถึงสาม วันแล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะ เธออยู่ภายนอกพ้นเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏและเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยห้าสิบแปด ดูกรภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้นเธอพักอยู่ สองถึงสาม วันแล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะเธอกลับมาภายในเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นปรากฏ และเธอไม่ต้องอาบัติเพราะรับคำ แปดร้อยห้าสิบเก้า ดูกรภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหารถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหารจัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณ ยังอีกเจ็ดวันจะถึงวันปวารณาเธอมีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้น จะมาสู่อาวาสนั้นก็ตามไม่มาก็ตาม วันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นปรากฏ และเธอไม่ต้องอาบัติเพราะรับคำ แปดร้อยหกสิบ ดูกรภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหาร จัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณ เธอไม่มีกิจจำเป็นหลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว ดูกรภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏและเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยหกสิบเอ็ด ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้นเธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหาร จัดหาเสนาสนะ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณเธอมีกิจจำเป็นหลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว แปดร้อยหกสิบสอง เธอพักอยู่ สองถึงสาม วันไม่มีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย แปดร้อยหกสิบสาม เธอพักอยู่ สองถึงสาม วันมีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย แปดร้อยหกสิบสี่ เธอพักอยู่ สองถึงสาม วันแล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะ เธออยู่ภายนอกพ้นเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นไม่ปรากฏและเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยหกสิบห้า เธอพักอยู่ สองถึงสาม วันแล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะ เธอกลับมาภายในเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นปรากฏและเธอไม่ต้องอาบัติเพราะรับคำ แปดร้อยหกสิบหก ดูกรภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่า จะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาต้น เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าสู่วิหาร จัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณอย่างอีกเจ็ดวันจะถึงวันปวารณาเธอมีกิจจำเป็นหลีกไป ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นจะมาสู่อาวาสนั้นก็ตามไม่มาก็ตาม วันจำพรรษาต้นของภิกษุนั้นปรากฏ และเธอไม่ต้องอาบัติเพราะรับคำ ปฏิญาณจำพรรษาหลัง แปดร้อยหกสิบเจ็ด ดูกรภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลัง เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหารถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหารจัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณเธอไม่มีกิจจำเป็นหลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว ดูกรภิกษุทั้งหลายวันจำพรรษาหลังของภิกษุนั้นไม่ปรากฏ และเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยหกสิบแปด ดูกรภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้ได้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลัง เธอไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถภายนอกวิหารถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหารจัดเสนาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้กวาดบริเวณ เธอมีกิจจำเป็นหลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว แปดร้อยหกสิบเก้า เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน ไม่มีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย แปดร้อยเจ็ดสิบ เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน มีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน แล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะ เธออยู่ภายนอกพ้นเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาหลังของภิกษุนั้นไม่ปรากฏ และเธอต้องอาบัติทุกกฎ เพราะรับคำ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่า เราจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลัง เธอไปสู่อาวาสนั้น ทำอุโบสถภายนอกวิหาร ถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหาร จัดเสนาสนะ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ กวาดบริเวณ เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน แล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะ เธอกลับมาภายในเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาหลังของภิกษุนั้นปรากฏ และเธอไม่ต้องอาบัติเพราะรับคำ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่า จะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลัง แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อย่างอีกเจ็ดวันจะครบสี่เดือน อันเป็นที่บานแห่งดอกโกมุท เธอมีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นจะมาสู่อาวาสนั้นก็ตามไม่มาก็ตาม วันจำพรรษาหลังของภิกษุนั้นปรากฏ และเธอไม่ต้องอาบัติเพราะรับคำ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลัง เธอเข้าไปสู่อาวาสนั้น ทำอุโบสถถึงวันแรมหนึ่งค่ำจึงเข้าวิหาร จัดเสนาสนะ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ กวาดบริเวณ เธอไม่มีกิจจำเป็น หลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว แปดร้อยเจ็ดสิบหก เธอมีกิจจำเป็น หลีกไปเสียในวันนั้นทีเดียว แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน ไม่มีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย แปดร้อยเจ็ดสิบแปด เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน มีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน แล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะ เธออยู่ภายนอกพ้นเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาหลังของเธอไม่ปรากฏ และเธอต้องอาบัติทุกกฎเพราะรับคำ แปดร้อยแปดสิบ เธอพักอยู่ สองถึงสาม วัน แล้วหลีกไปด้วยสัตตาหกรณียะ เธอกลับมาภายในเจ็ดวัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย วันจำพรรษาหลังของภิกษุนั้นปรากฏ และเธอไม่ต้องอาบัติ เพราะรับคำ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุในศาสนานี้ให้ปฏิญาณไว้ว่าจะจำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลัง แปดร้อยแปดสิบสอง อย่างอีกเจ็ดวันจะครบสี่เดือน อันเป็นที่บานแห่งดอกโกมุต เธอมีกิจจำเป็นหลีกไปเสีย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นจักมาสู่อาวาสนั้นก็ตาม ไม่มาก็ตาม วันจำพรรษาหลังของภิกษุนั้นปรากฏ และเธอไม่ต้องอาบัติ เพราะรับคำ วัสสูปนายิกขันธกะจบ